เออเพื่อนเพื่อนเพื่อนวันนี้เรามาสุ่มผลกันว่าเราจะได้ผลอะไรใช่ใช่ใช่ไปผมก่อนนี่ไงที่สุ่มผลพ่อค้าของผมสุ่มสุ่มผลหน่อยใช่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 จึงพ่อค้าสุ่มผลแกจะเอาอะไรก็มาก็บอกเลยเดี๋ยวฉันจะสุ่มให้เองนะโอเคฉันขอสุ่มก่อนคนแรกนี่คือผมที่เราจะสุ่มสุ่มกัน เราจะได้ผลอะไรเนี่ยจะได้ผลอะไรเนี่ยอย่าเกลือนะอุ้ยได้ดาวดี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 อันนี้ดีอยู่ดีอยู่ขอบคุณนะคุณพ่อจ้าใจดีเดี๋ยวว่าฉันอยากได้ได้ผลมังกรมากกว่าเด็กทางอย่าขวางทางโอเคแล้วคุณต้องการอะไรฉันต้องการอะไรก็ได้ที่มันดีๆอ่ะขอเถอะโอเคเดี๋ยวฉันสุ่มให้โอเคเรามาสุ่มผลกันเลย อืมนี่สุ่มผล จะได้ผลอะไรนะ โอ้ผมบอมหัวระเบิดกาทิ้งเลยตั้มมันรวมมันเกินนี่พ่อเขาเวนเอ้ยกูเจ็บนี่แน่นี่แน่ไปแล้วเว้ยขอของดีๆนะคุณพ่อค้าถึงแม้เขาจะเหลือแค่นี้ก็ตามโอ้โหสมมติก็ได้เลยโอเคเดี๋ยวฉันขอสุ่มแต่เวลาสุ่มของฉันแล้วสินะ จะได้อะไรนี่ ขอของดีๆหน่อยโอ้ยได้ดาวเหมือนเหมือนไอ้บอกแตงโมเลยว่ะดีดีดีขอบคุณนะครับคุณพ่อค้าผมไปแล้วโอเคตาของ มาลองกันเลยนี่ มาลองกันนี่ นี่โอ้ยได้ดาวโอ้ยได้ดาว พระโอ้โหแปลงร่างมันดูใหญ่เลยแล้วเนี่ย โอ้โหดีดีเดี๋ยวผมพาขอบคุณมากเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะไปสู้กันนะ ผลฉันมันเกลือฉันได้ผลสปริงฉันจะเอาไปทำอะไรพวกแกได้ฉันก็แค่กระโดดได้นี่
นี่ผลบอมมันแย่มากเลยฉันจะทำอะไรบอกมันไม่ได้เลยเมื่อฉันได้ผลบอมฉันทำอะไรมันไม่ได้เลยเนี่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 ย
ดูมีเหยียบผลแอปเปิลได้นี่ ไอ้ยาเอ็งทำอะไรฉัน
นี่ฉันทำอะไรมันไม่ได้เลย
นี่แน่ต่อยเลย
อ้าโดนต่อย
โอ้ไม่นะพวกเราเป็นผลดาวเราก็ต้องร่วมมือกันไม่ฉันจะฆ่าแกก่อน มันเอ็งจะทำแบบนั้นเหรอเออได้เลยนี่ผลดาวเออนี่เอาดาวไปกินนี่ดาวอ้าเฮือ สรุปชัยชนะอย่าลืมติดตามอย่าลืม ไม่สิอย่าลืม กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า